สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับสู่อิ่มอุ่นพยากรณ์สามเก้าสองหกค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ จะเป็นดวงประจำเดือนเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ค่ะสำหรับท่านที่เกิดในวันพุธกลางคืนค่ะ เรามาดูกันดีกว่าค่ะว่าดวงชะตาของคุณในเดือนเมษายนนี้จะเป็นอย่างไรบ้างนะคะ ต้องบอกก่อนว่ามันเป็นการทำนายโดยภาพรวมนะ ไม่ได้เจาะจงดวงใครเป็นพิเศษ ดังนั้นมันอาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างก็อย่าว่ากันค่ะ ขอให้ฟังไว้เป็นแนวทางเฉยๆ ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดติดตามฝากกดกระดิ่ง แล้วฝากกดแชร์เป็นวิทยาทานนะคะ เอาละค่ะ พุธกลางคืนเรามาตั้งจิตเป็นสมาธิอธิษฐานไปพร้อมๆกันค่ะ ขอให้คำทำนายชุดนี้นะคะ เป็นประโยชน์เกิดการต่อยอดในแสงสว่างบุญใดก็ขอให้ทุกดวงจิตนะคะ ได้รับและอนุโมทนาค่ะ หมอจะดูห้าใบแรกก่อนนะคะ หกถ้วยค่ะ เยี่ยม หนึ่งถ้วยค่ะ โห สวย The Empress ค่ะ โห ราชาถือดาบค่ะ แล้วก็ห้าถ้วยนะคะ ต้องบอกว่าชาววันพุธกลางคืน อ่า จริงๆแล้วคุณกำลังรอคอยข่าวดี โดยเฉพาะข่าวดีจากผู้หลักผู้ใหญ่ หรือว่ารอคอยข่าวดีในเรื่องของการขยับขยายอะไรบางสิ่งบางอย่าง หรือว่ารอคอยข่าวดีที่จะเอ่อเหมือนกับเป็นการก้าวย่าง หรือว่าทำให้สถานการณ์ต่างๆมันดีขึ้นนะคะ ก็ต้องบอกว่าในเดือนเมษายนหมอมองว่าคุณจะมีโอกาสที่จะเอ่อ พบที่จะเจอนะคะ แล้วก็ที่สำคัญคือ เป็นข่าวดีที่เหมือนกับว่าเกิดจากการลงแรงของคุณ แล้วก็มันจะทำให้เกิดความมั่นคง เกิดความสำเร็จ หรือเกิดการขยับขยายในที่ดีที่ดีเกิดขึ้นค่ะ แล้วต้องบอกว่าเป็นเดือนที่คุณ เอ่อ เขาบอกว่ามีเรื่องดีๆเข้ามาในชีวิต อ่า เป็นเดือนที่มีเรื่องดีๆเข้ามาในชีวิต บางคนอาจจะได้อะไรใหม่ๆในชีวิต แล้วก็เหมือนกับว่า แต่ถ้าดูจากพลังงานในตรงนี้นะ หมอคิดว่าในเดือนเมษายนเนี้ย ชาววันพุธกลางคืนน่ะ จะมีการรองรับหรือจะมีการได้รับการยกชู หรือว่าชีวิตจะมีการเปลี่ยนแปลงอะไรบางอย่าง ที่แบบเป็นลักษณะของความมั่นคงเกิดขึ้น แล้วก็ที่สำคัญคือเรื่องร้ายๆบางอย่างมันจะมีการจบไปในขณะเดียวกันน่ะ หมอว่าจิตใจคุณน่ะจะมีภาวะของความสบายใจมากขึ้นค่ะ เดี๋ยวเรามาดูพื้นดวงกันดีกว่าค่ะ ว่าในเดือนเมษายนนี้ไพ่เขาว่ายังไงกับคุณบ้าง แล้วคุณมีทิศทางมีแนวโน้มอย่างไรบ้างค่ะ อ่า เรามาตั้งจิตเป็นสมาธิไปพร้อมๆกันนะ The Empress ค่ะ ว้าว เจ็ดไม้เท้าค่ะ แปดถ้วยค่ะ The World ค่ะ ว้าวว้าวว้าว The Fool ค่ะ หกดาบ เดี๋ยวนะ หมอตั้งไพ่เหมือนรู้สึกสายตาจะเอียงเดี๋ยวกัน หกดาบ แปดเหรียญ เยี่ยม เยี่ยม สี่ดาบสวย Devil แล้วก็ Lover เออกำลังจะพูดอย่างนี้เลยนะ ความอึดอัดหรืออะไรที่คุณรู้สึกแบบว่าไม่เป็นอย่างที่ใจคิดอะค่ะ มันจะจบละ เดือนเมษาจะมีการย่างก้าวใหม่ คุณจะจบอย่างหนึ่งเพื่อจะเริ่มต้นสิ่งใหม่ หรือว่าคุณกำลังจะเริ่มต้นสิ่งใหม่ๆที่ดีขึ้น แล้วเหมือนกับว่าปัญหาบางอย่างคุณจะยุติมัน แล้วก็เหมือนกับทิ้งมันไว้อะลักษณะแบบนี้ เป็นพลังงานว่าบางคนอาจจะหันหลังกลับออกจากเมืองกรุงกลับบ้าน หรือบางคนอาจจะโยกย้ายปรับเปลี่ยนถิ่นฐานไปหาเขาเรียกนะ ไปหาที่แสวงหา การเงินหรือความมั่นคงในชีวิตหรือว่าการงานใหม่ๆนะคะ ต้องบอกแบบนี้ก่อนเลยค่ะว่าเออจริงๆแล้วอ่ะเป็นเดือนของการเริ่มต้นใหม่สำหรับชาววันพุธกลางคืนนะเอ่อพลังงานขึ้นมาแนะนำว่าให้คุณน่ะถ้าบ้านไหนคุณมีท้าวเวสสุวรรณในเดือนนี้คุณอาจจะมีเกณฑ์ในการอัญเชิญท่านมา หรือว่ามีเกณฑ์ในการที่จะเหมือนกับ นำท่านเข้าบ้านน่ะหรือว่าอาจจะเอาเอาท่าน เหมือนพลังงานขึ้นว่าจะบวงสรวงจะสักการะหรือว่าจะทำอะไรเกี่ยวกับท่านสักอย่างหนึ่งก็ไม่รู้ว่าอันนี้ต้องบอกว่าก็ดีนะอันนี้เป็นเรื่องที่ดีหรือว่าในเดือนในเดือนเมษายนเนี้ยมีเกณฑ์ในการที่จะสักการะหรือไหว้พระภูมิเจ้าที่หรือว่าเอ่อ มองเห็นเป็นต้นไม้ใหญ่ด้วยเหมือนกับอาจจะมีแบบเหมือนกับถวายอะไรใหม่หรืออะไรเงี้ยคือเขารออยู่แล้วก็จะได้รับนะแล้วก็คือเอ่อเขาจะมีเรื่องดีๆหรือมีโชคหรือมีสิ่งดีๆมาให้กับคุณเอ่อชาววันพุธกลางคืนคุณจะมีเกณฑ์ในการลุยในเรื่องของตัวเงินมากขึ้นในตอนนี้อาจจะมีโปรเจกต์ใหม่ๆโปรเจกต์เล็กๆโปรเจกต์ยิบๆย่อยๆหรือว่าอาจเป็นโปรเจกต์ต้องบอกว่าเป็นโปรเจกต์ที่ต่อยอดจากสิ่งที่คุณทำอยู่เหมือนกับว่าตอนนี้สิ่งที่คุณทำอยู่อ่ะมันอาจจะแบบประคับประคองมาได้ หกสิบเปอร์เซ็นต์ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ หรือว่าไปได้เรื่อยๆคือยอดมันคงที่คงทนละทีนี้มันจะมีตัวการเริ่มต้นนะเป็นลักษณะของการการทำอะไรใหม่ๆการออกนอกพื้นที่หรือว่าเป็นครั้งเป็นคราวที่ทำให้ตัวการเงินของคุณน่ะขยับขยายมากขึ้นถ้าคุณอยากจะได้หรือถ้าคุณต้องการหรือคุณอยากผลักดันให้มันมีภาวะที่แบบว่างานเข้ามากขึ้นลูกค้าเข้ามากขึ้นหรือว่ามีมีช่องทางเพิ่มมากขึ้นแนะนำให้คุณไหว้พระแม่ธรณีกับไหว้เจ้าที่ค่ะแล้วก็อยากจะบอกอย่างนึงก็คือว่า เออ จริงๆหมอมองว่ามันมันมีดวงการขยับขยาย แต่ลักษณะของการขยับขยายในตรงนี้มันเหมือนเป็นการย่างก้าวเป็นการเริ่มต้นในการที่แบบว่าทำในสิ่งที่เราแบบชอบอะหรือว่าทำในสิ่งที่เราต่อยอดจากสิ่งที่เราทำอยู่แล้วก็มีความสุข จริงๆแล้วมันต้องบอกว่ามันมันมันเกี่ยวพันกับสิ่งที่ทำอยู่นะ สิ่งที่ทำอยู่เพียงแต่มันต่อไปอีกแขนงนึงหรือเป็นอีกอีกรูปแบบธุรกิจนึงหรือเป็นอีกรูปแบบการทำงานอีกแบบนึงลักษณะแบบนี้มากกว่า แต่ว่าคืออยู่ในแวดวงเดียวกันลักษณะแบบนี้เนาะแต่ว่าเดือนนี้ต้องพูดเลยค่ะว่า การเงินอะประคับประคองไปได้ด้วยดีนะ แล้วคุณอาจจะมีจ็อบพิเศษหรือมีงานอะไรเข้ามา หรืออาจจะมีโชคเข้ามาลักษณะแบบนี้ด้วยค่ะ ต้องบอกแบบนี้เลยว่าในเดือนนี้ ให้ระวังเกี่ยวกับปัญหาสุขภาพในช่องท้องนะคะ อาจจะเป็นเกี่ยวกับการอั้นปัสสาวะ หรือว่าการเข้าห้องน้ำไม่เป็นเวลาหรือระบบเรื่องของกรดไหลย้อน แต่โดยภาพรวมแล้วถือว่าโอเคเลยนะ มีมีภาวะที่แบบได้รับการปกป้องได้รับการคุ้มครองไม่เป็นอะไรมาก แต่ว่า แต่ว่าก็คือแบบเขาเตือนให้ดูแลตัวเองเท่านั้นเองนะคะ ลักษณะแบบนั้นมากกว่า แล้วก็ในวันนี้อาจจะเป็นการรอคอยคำว่าการรอคอยสำหรับคนที่เป็นชาววันพุธกลางคืนน่ะหมายความว่าคุณอาจจะกำลังมองหา คุณอาจจะกำลังคิดกำลังพิจารณากำลังไตร่ตรอง แต่ว่าในหัวคุณอ่ะมันไปหลายรูปแบบแล้วมันโอย จะไปยังไงต่อไปจะไปยังไงต่อไปคุณคิดในเรื่องของตัวเงินตั้งแต่เงินเล็กไปถึงเงินใหญ่ มีมุมมองว่าเอ้ยจะทำยังไงดีอะไรลักษณะแบบนี้เอ่อในเดือนนี้ สายซ่อมสายซ่อมก็คือคนที่เป็นช่างเป็นผู้รักษาเป็นแบบเอ่ออ่ะเป็นช่างซ่อมนาฬิกาช่างซ่อมรถช่างซ่อมเอ่อช่างซ่อมพัดลมหรือว่าเป็นสัตวแพทย์เป็นคุณหมอเป็นเอ่อเภสัชกรหรือว่าเป็นเอ่อสายซ่อมซ่อมอะไรได้อีกอะอ่าซ่อมฟงซ่อมไฟหรืออะไรลักษณะแบบนี้งานจะเยอะ <laughs> งานจะเยอะบอกเลยแล้วก็เหมือนกับว่าเออมันเป็นภาวะบังคับอะต้องทำอืมต้องทำแต่ว่าทำไปเหอะเพราะว่า มันมันดีนะมันดีมันดีกับอนาคตแล้วมันดีกับในเรื่องของการต่อยอดในทิศทางต่อๆไปนะคะแต่ว่าจะบอกข่าวดีชาววันพุธกลางคืนคือคุณอาจจะมีเกณฑ์พบใครถูกใจมีอาจจะมีเกณฑ์มีใครแบบเข้ามาในชีวิตแล้วก็อาจจะทำให้เกิดความรู้สึกคลึกครื้นในหัวใจอีกครั้งหนึ่งค่ะโอเคเราจะย่อยไปทีละหัวข้อแล้วนะเราจะไปดูเรื่องงานเจาะจงกันเลยค่ะ การงาน ราชินีถือถ้วย สองเหรียญ หกไม้เท้า เจ็ดดาบ แล้วก็เจ็ดถ้วย ต้องบอกว่าการงานในเดือนนี้ค่ะ ประคับประคองผ่านไปได้ มีตัวเงินหมุนเวียนเข้ามา แต่คุณอาจจะต้องซิกแซก คือหมอที่หมอบอกนะ มันมีเจ็ดถ้วยขึ้น คือมันมีทั้งงานนอกและงานเสริม งานหลักและงานเพิ่ม อ่า ลักษณะแบบนี้ต้องดูแลให้ดี แต่ว่าถ้าถามอะค่ะ เหมือนกับต้องใช้การซิกแซก ต้องใช้การบริหาร แล้วก็สำหรับในเรื่องของของการทำงานเนี่ยค่ะ ในช่วงนี้อาจจะมีคนปวดขา ปวดไหล่ หรือว่าออฟฟิศซินโดรมนะ หรือว่าเป็นลักษณะของแบบว่าเออ เขาเรียกว่าอะไรนะ นั่งเยอะ ให้ระมัดระวังเรื่องสุขภาพในตรงนี้ด้วย แต่ถามว่างานไปได้ไหม ไปได้เรื่อยๆค่ะ แล้วมีโอกาสมีการต่อยอดนะคะ แล้วก็ที่สำคัญก็คือเหมือนกับว่าในแต่ละวันอาจจะเจอความหลากหลายของของงานนะ ก็คุณยังสามารถประคับประคองหรือสามารถที่จะเอาอยู่ได้ ให้ซิกแซกหรือปรับเปลี่ยนตามพลังตามหน้าที่ตามบทบาทของงานในแต่ละวัน แล้วเดี๋ยวมันจะลงตัวแล้วประคับประคองผ่านไปได้แน่นอน ช่วงนี้อาจจะต้องใช้ความระมัดระวังเป็นพิเศษ หรือว่าใช้แบบใช้การดูแลเป็นพิเศษ แต่ว่าหมอมองว่าคุณสามารถจัดการแล้วก็บริหารทุกอย่างได้เข้าที่แน่นอนค่ะ เดี๋ยวเรามาดูการเงินกัน พุธกลางคืน Hermit เจ็ดดาบ สองเหรียญ อัศวินถือดาบ แล้วก็สองถ้วย การเงินน่ะ ในภาวะตัวคุณน่ะ มันมีการหมุนเวียน ทีนี้คุณอาจจะต้องรู้รู้จักซิกแซก เป็นพลังงานขึ้นแบบนี้ คือหนึ่ง คุณอาจจะต้องประหยัดมัธยัสถ์ เพิ่มขึ้น เหมือนถึงตัวคุณน่ะ รู้จักกินรู้จักใช้มากขึ้น แต่ว่าอาจจะมีคนมาขอความช่วยเหลือ อันนี้ต้องพิจารณาตามตามตามกำลังตัวคุณเองนะ เพราะว่าบางคนอาจจะเป็นลักษณะการให้ความช่วยเหลือผู้หลักผู้ใหญ่ในครอบครัว หรือว่าบางคนอาจจะเป็นลักษณะการให้ความช่วยเหลือเพื่อนฝูง เอาที่คุณไหว เอาที่คุณสบายใจ เอาที่คุณแบบ คุณไม่เครียด พูดแบบนี้ดีกว่า ห้ามยาก เพราะว่ามันเหมือนกับโดยธรรมชาติคนวันพุธกลางคืนอ่ะ คุณเป็นคนขี้สงสารแล้วก็ขี้ใจอ่อนอยู่แล้ว แต่ทีนี้คือต้องบอกก่อนว่าบางทีเราก็ต้องดูแลตัวเราเองนะ เพราะว่าเท่าเกิดเท่าที่มองอ่ะ คุณประคับประคอง แล้วตอนนี้ตัวการเงินของคุณอ่ะ มันก็ยังไม่ใช่ว่าโอ้โหคล่องซะแบบ พรั่งพรูมันเหมือนกับคุณเองก็ยังต้องหมุนยังต้องดูแลอยู่ทีนี้การจะให้ความช่วยเหลืออะไรใครหรืออะไรอย่างเงี้ยในตรงนี้ขอเตือนไว้ก่อนว่าเอาที่คุณสบายใจเอาที่คุณไหวและจริงๆคุณควรจะพูดความจริงนะคะลักษณะแบบนี้เพราะว่างานอ่ะมันเป็นหกไม้เท้าคือมันไปเรื่อยๆมันประคับประคองไม่ได้เงินมันขึ้น Hermit เนี่ยลักษณะของการเงินก็คือเหมือนกับว่ามันมาเรื่อยๆเหมือนกันทีนี้ภาวะเจ็ดดาบอ่ะมันกับอัศวินถือดาบคือตัวไพ่บอกว่าเฮ้ยเราก็มีภาระส่วนตัวของเราแล้วเรามีค่าใช้จ่ายเพราะฉะนั้นวันนี้ไพ่บอกว่าเราเอาเราประคับประคองตัวเราเองก่อนดีไหมคือบางทีแบบเราอยากช่วยนะแต่แบบเราเท่านี้เราได้เท่านี้จริงๆเออเราช่วยได้เท่านี้จริงๆหรือบางทีนะบางคนอ่ะวันพุธกลางคืนอ่ะอยากทำบุญโอ้โหอยากทำบุญมากๆเลยแต่วันนี้ข้อจำกัดในเรื่องการเงินอ่ะเอาเท่านี้ก่อนเอาที่คุณสบายใจเอาที่พอประมาณเอาที่เราไม่เดือดร้อนทำอะไรในเรื่องของการเงินเอาที่เราไม่เดือดร้อนนะแล้วก็การให้ความช่วยเหลือคนนะมันก็เป็นทั้งบวกและเป็นทั้งลบเพราะฉะนั้นตอนที่ช่วยเราช่วยด้วยความรู้สึกเต็มใจความรู้สึกที่อยากปรารถนาที่ดีแต่เวลาที่มันไม่ได้อย่างที่เราคิดหรือไม่เป็นอย่างที่เราคิดมันจะกลายเป็นพลังงานลบทันทีหรือจะทำให้เราเป็นทุกข์จริงๆเพราะฉะนั้นเอาที่เราสบายใจนะคะแต่ถ้าถามถึงในเรื่องการเงินหมอมีความคิดว่าคุณยังต้องซิกแซกต้องบริหารและต้องเรียงลำดับจัดการให้ดีแต่ถามว่าจะมีผู้หลักผู้ใหญ่ให้ความช่วยเหลือมีพลังครูบาอาจารย์ให้ความช่วยเหลือนะเพราะฉะนั้นโดยลำพังของดวงชะตาคุณหมอคิดว่าคุณผ่านได้แน่นอนค่ะเนาะอืมแล้วก็คุณค่อนข้างจะ เหมือนวัดเป็นพุธกลางคืนเนี่ยโดยปกติอะดวงคุณเป็นคนทำอะไรสองอย่างในเวลาเดียวกันอยู่แล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยหมอมองว่าแค่นี้คุณก็เหนื่อยพอแล้วควรจะดูแลตัวเองให้ดีด้วยเนาะอ่ะการงานการเงินมาละเรามาดูสุขภาพกันพุธกลางคืน เจ็ดถ้วย สองถ้วย Judgment สิบไม้เท้าราชาถือดาบหมอระวังให้คุณระวังเกี่ยวกับไหล่ไหล่บ่านะแล้วก็การปวดหลังนะคะออฟฟิศซินโดรมแล้วก็อีกอันนึงคือคุณอาจจะเป็นอะไรที่แบบ เป็นอาการปวดหัวมึนหัวอาการเหมือนแบบ เหมือนกับคล้ายๆสมองอื่นๆหรือบางทีแบบบางทีบางวันร้อนจัดเป็นไมเกรนอะไรแบบเนี้ยหรือบางทีต้นคออะไรอย่างเงี้ยอาจจะแบบเหมือนคล้ายๆเลือดไปเลี้ยงสมองไม่เพียงพอหรือว่าบางทีอาจจะเป็นภาวะของความรู้สึกแบบเครียดการใช้ความคิดค่อนข้างเยอะแล้วก็บางทีการนั่งหรือบางทีเป็นลักษณะเหมือนกับภาวะความเครียดจากการทำงานแต่ว่าอยากให้คุณรีแลกซ์นะมันไม่ได้มีอะไรล้มหมอนนอนเสื่อแต่ว่าอยากให้คุณรีแลกซ์อยากให้คุณพักผ่อนบ้างแล้วก็ที่สำคัญคือไพ่บอกว่า เออเขาเตือนเกี่ยวกับเรื่องการกินนะ จริงๆถ้ามองแล้วอ่ะวันพุธกลางคืนหมอจะบอกว่าเกี่ยวกับในเรื่องของการกินอาหารการกินนะคะที่แบบกินให้พอดีกินให้พอเพียง หรือว่าเอ่อกินให้เหมือนกับทำงานเยอะก็กินให้มันอิ่มอ่ะอ่าแล้วมันจะได้มีแรงเนาะแต่เรื่องสุขภาพของชาววันพุธกลางคืนน่ะหมอไม่ค่อยห่วงเท่าไหร่นะเพราะว่าหมอมองว่าคุณมีพลังครูบาอาจารย์คุ้ม แล้วก็ปกป้องรักษาแล้วก็ดูคุ้มครองดูแล แต่ว่าเขาแค่เตือนว่าต้องเริ่มต้นในการดูแลรักษาสุขภาพเท่านั้นเองค่ะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูความรัก The World หกไม้เท้า อัศวินไม้เท้า The Star แล้วก็หกถ้วย แม่พุธกลางคืนช่วงนี้อารมณ์ดีนะ แล้วก็เซนซิทีฟด้วย เหมือนกับบางทีบางช่วงอะ่ะ คือเขาแนะนำคุณแบบนี้ว่า เออในช่วงที่ผ่านมาโดยปกติคุณเป็นคนไม่ค่อยแสดงออก แล้วก็เป็นคนที่เหมือนกับ ทุ่มเทกับเรื่องงานหรือกับเรื่องชีวิตซะมากกว่า แต่ในช่วงนี้คุณอาจจะมีความรู้สึกเหมือนเซนซิทีฟเหมือนกับห่วงใย แล้วก็เหมือนกับ เออเหมือนกับ <laughs> เขาเรียกว่าไงดีนะเอออาจจะอยากแสดงออก หรือว่าบางทีคืออยากให้คนที่อยู่ใกล้ๆแสดงออกมาก แนะนำว่าถ้าเกิดคุณห่วงใยใครสักคนนึงนอกจากนอกจากการที่คุณจะ เอ่อรู้สึกห่วงแล้วอะคุณแสดงออกบ้างก็ได้นะ เพราะจริงๆ คนวันพุธกลางคืนอะโรแมนติกนะ บอกไว้ก่อนเลย เออ ถ้าเกิดว่าคุณอยากแสดงความรัก คุณอยากแสดงความห่วงใย คุณอยากถามเขาว่าเหนื่อยไหมกินข้าวหรือยัง เป็นไงบ้าง ให้กำลังใจอะพูดออกมาได้เลยค่ะ แสดงออกมาได้เลย มันจะทำให้คุณรู้สึกได้รับพลังงานดีๆกลับไปด้วย แล้วก็ทำให้คนที่เขาฟังอะเขารู้สึกแบบมีกำลังใจกลับไปด้วย ในขณะเดียวกันใครที่เป็นแฟนกับคนที่เป็นวันพุธกลางคืน ก็ต้องบอกเลยนะว่าบางทีแบบเขาก็ต้องการกำลังใจนะ เขาก็ต้องการการแสดงออก แล้วก็ที่สำคัญช่วงนี้คือเหมือนเซนซิทีฟ <laughs> เหมือนกับว่าถ้าถ้าทำอะไรให้ไปหรือบอกว่าครบรอบแต่งงาน หรือว่าครบรอบวันครบรอบกันคบกัน หรือว่าวันสำคัญอะไรอย่างเงี้ย ให้ความสำคัญกัน ให้ความสำคัญกับเขา หรือว่าเออมีมีอะไรของขวัญ หรือแบบมีถ้อยคำดีหรือมีรอยยิ้มให้ จะทำให้เขามีกำลังใจแล้วก็มีความสุข จริงๆ คนวันพุธกลางคืนเป็นคนไม่ค่อยแสดงออกอย่างที่บอกนะ แต่ว่าคุณเป็นคนที่มีความโรแมนติกอยู่ภายในฮะ เพราะฉะนั้น ก็ต้องบอกว่าช่วงนี้เป็นช่วงที่แบบอาจจะอยากได้กำลังใจค่ะ ทีนี้ถ้าถามถึงนะ ก็ต้องบอกว่า เออ จริงๆแล้วคนวันพุธกลางคืนอาจจะเป็นคนที่มีโลกส่วนตัวสูงด้วยนิดนึงเนาะเพราะฉะนั้นถ้าถามถึงว่าจะจีบคนวันพุธกลางคืน จะจีบยังไงให้ได้ดีและให้ดีก็ต้องบอกบอกก่อนว่าในช่วงนี้ใครที่กำลังมีแฟนหรือกำลังแบบคบหาดูใจอะไรกับใครในช่วงนี้อยากได้อะไรให้บอกเขาต้องการแบบไหนพูดกันตรงๆไปตรงมาจะได้ปรับตัวเข้าหากันแล้วคุณอาจจะได้พบเจอคนที่แบบว่าเขาพร้อมจะ support สนับสนุนหรือว่าเป็นกำลังใจให้กับคุณก็ได้นะคะส่วนคนที่เป็นครอบครัวกันอยู่แล้วนะก็ต้องแบบเหมือนกับอย่างที่บอกแหละแสดงความใส่ใจกันนิดนึงหรือว่ามีอะไรก็บอกเขาเอ่อหรือว่าคือพูดกันตรงไปตรงมามันจะทำให้ความรักได้รับการเติมเต็มแล้วก็พัฒนาไปต่อได้อันนี้เป็นพลังงานที่ขึ้นมาเนาะไม่ได้มีอะไรที่โดดเด่นเป็นพิเศษแต่ว่าเออนานๆจะเห็นความโรแมนติกของคนพุธกลางคืนเหมือนกันอ่ะนะคะโอเคอ่ะเรามาดูกันนะว่า เอ่อมูเตลูยังไงในเดือนเมษายนนี้ให้ปัง อัศวินถือถ้วยค่ะ แปดดาบค่ะ สองถ้วยค่ะ หกดาบค่ะ เมราชินีพระจันทร์หมอมีความคิดว่าอย่างนี้นะถ้าดูจากพลังงานของไพ่การจะมูเตลูอ่ะ ชาววันพุธกลางคืนอ่ะโดยปกติคุณมีแรงอธิษฐานในตัวในตัวเองอยู่แล้วแล้วก็มีกำลังมีภาวะจิตใจอยู่แล้วหมอว่าสิ่งสิ่งหนึ่งคือคุณเขาบอกว่าคุณอันดับแรกเลยอ่ะคือคุณจะได้รับ เขาใช้คำพูดว่าคืออันดับแรกเลยใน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 เดือนเมษาคุณจะมีมิตรภาพที่ดีมีเรื่องดีๆเกิดขึ้นมีภาวะปัญหาบางอย่างที่มันขลุกขลักหรือที่มันแบบไม่ได้ดั่งใจอย่างที่คุณคิดอ่ะมันจะได้รับการแก้ไขนะคะมันจะเหมือนกับว่าค่อยๆคลี่คลายมีทิศทางในแนวโน้มที่ดีขึ้นหรือว่าบางอย่างที่คุณกำลังคิดกำลังมองอยู่อ่ะมันจะมีโอกาสมันจะมีช่องทางเมจิกเอขอโทษราชินีพระจันทร์ขึ้นอันเนี้ยหมอแนะนำว่าให้คุณอ่ะไปอธิษฐานกับพลังครูบาอาจารย์ของคุณนะเออพลังกับครูบาอาจารย์ของคุณขอให้เกิดช่องทางขอให้เกิดโอกาสขอให้มีคนเข้ามาหรือว่าขอให้มีคนมาบอกข่าวหรือว่าขอให้เจอเจอหนทางหรือว่าเจอเจอช่องทางอันนี้คือสิ่งที่วันพุธกลางคืนควรทำในการมูเตลูนะ อืม จริงๆแล้วอ่ะแนะนำว่าให้ทำอะไรอ๋อแนะนำว่าให้อยากได้อะไรหรือว่าต้องการขอหนทางโดยเฉพาะขอโอกาสขอพื้นที่ขอการงานขอการเงินขอให้ทุกได้รับการสนับสนุนให้ไปขอกับพระแม่ธรณีเขาบอกวันพุธกลางคืนแบบนี้นะให้จุดธูปขอกับพระแม่ธรณีบอกกับพระแม่ธรณีโดยเขาเน้นเน้นว่าต้องใช้พลังจิตอันเข้มแข็งหมายความว่าตอนที่อธิษฐานอ่ะตอนที่ขออ่ะหรือตอนที่ตอนที่จะพูดกับท่านอ่ะจิตต้องเป็นสมาธิจิตต้องมีความหนักแน่นแล้วสิ่งที่ขอคือต้องไม่ขอเกินกรรมและสิ่งที่ขอคือขอการขยับขยายขอการต่อยอดขอการเปลี่ยนแปลงขอความมั่นคงหรือว่าขอให้เกิดหนทางเกิดโอกาสที่ดีเดี๋ยวแม่หมอขออีกสามใบ ราชินีถือเหรียญ Magician เยี่ยมเก้าดาบอันนี้แหละคือคุณไปขอเลยไปขอพระแม่ธรณีเลยแล้วท่านน่ะเดี๋ยวเหมือนกับว่ามันคือท่านจะให้เป็นปัญญาให้เป็นหนทางให้เป็นโอกาสให้เป็นช่องทางแล้วก็ไม่ต้องเครียดคือเหมือนกับไม่ต้องนับวันรอคอยว่าจะได้เมื่อไหร่จะมาเมื่อไหร่จะเกิดแล้วหรือยังคือคุณใช้ชีวิตของคุณตามไปปกติใช้ศักยภาพของคุณให้เต็มที่ปลดปล่อยศักยภาพออกมาให้ดีอ่ะเดี๋ยวถามว่าจะเกิดขึ้นเมื่อไหร่จะเป็นเมื่อไหร่มันจะมาตามวาระเวลาแล้วมาตามโอกาสแล้วเมื่อตอนที่มันมาเตรียมความพร้อมเตรียมตัวเองให้พร้อมเดี๋ยวช่องทางมาเองค่ะถ้าคุณเชื่อเรื่องปาฏิหาริย์คุณเชื่อในพลังบุญนะหมอบอกเลยสองถ้วยขึ้นนะเดี๋ยวคุณจะได้รับแบบบางทีเพื่อนของเพื่อนอย่างเงี้ยหรือบางทีอยู่ๆเอามีเปิดผ่านไปเห็นเอาเห็นประกาศแล้วอาจติดต่อเข้าไปแล้วเกิดความสำเร็จบอกเลยว่าปังบอกเลยว่าดีในเดือนนี้ต้องบอกว่าเป็นลักษณะของการได้รับโอกาสการได้รับสิ่งดีๆเข้ามานะคะแต่ว่าอย่างที่บอกนะคือเป็นตามจังหวะตามวาระและตามเวลาอาจบางคนเนี่ยต้องรอบ้างบางคนอธิษฐานแล้วขอได้เลยหรืออะไรเงี้ยนั้นตามวาระเวลาตามตามสิ่งที่คุณทำมาในแต่ละอันแต่ว่าต้องบอกเลยค่ะว่าในเดือนนี้ถ้าชาววันพุธกลางคืนนะ ไปขอพระแม่ธรณีเหอะสำเร็จแน่นอนค่ะแล้วก็อย่าเครียดไม่ต้องนับวันรอไม่ต้องอะไรทั้งสิ้นเพราะว่าเดี๋ยวถึงเวลามาเองแล้วหมอบอกเลยว่าเวลาที่มาเวลาที่เหมาะสมมาเวลาที่ดีมีโอกาสที่เหมาะสมอ่ะมันจะทำให้คุณอ่ะยิ่งปังและยิ่งดีมากขึ้นเพราะนั้นหน้าที่ของคุณคือเตรียมความพร้อมของตัวเองให้พอทำในสิ่งที่ทำในวันนี้ให้ดีดูแลและประคับประคองไปมีช่องทางมีโอกาสในตรงไหนเข้ามาคว้าไว้ค่ะเพราะว่าอย่างที่บอกนะวันนี้เรานับกันที่เหรียญเล็กไปยังเหรียญไปยันเหรียญใหญ่เลยเพราะฉะนั้นเดือนนี้จะเป็นเดือนแห่งการตอกเหรียญเดือนแห่งการทำเงินของเรานะคะแล้วก็จะประสบความสำเร็จอย่างแน่นอนส่งกำลังใจให้กับคนที่เลือกวันคนไม่ใช่คนที่เลือกคนที่เกิดวันพุธกลางคืนนะคะก็ขอให้เป็นเดือนแห่งความปังขอขอให้เป็นเดือนแห่งการขยับขยายขอให้เป็นเดือนแห่งที่มีช่องทางแล้วก็มีโอกาสมีจังหวะดีเข้ามาในชีวิตค่ะก็ ต้องบอกว่าถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดติดตามฝากกดกระดิ่งแล้วฝากกดแชร์เป็นวิทยาทานด้วยนะคะแล้วพบกันใหม่กับอิ่มอุ่นพยากรณ์สามเก้าสองหกในคลิปหน้าค่ะแล้วพบกันนะคะสวัสดีค่ะ